ริงๆนะฮะ ทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงทองเห็นข้าวออกรวงหน้ามองดุจแสงทองสีแห่งศรัทธา พี่มาได้ย้อน นฤมลนวลน้องบ้านนา ถึงจะสวยตามประสา ก็โสภาเหนือกว่านางใด ทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงทองน้ำเปี่ยมอยู่ริมฝั่งคลองเช่นพี่รักน้องเปรียมหรือไทย สะพานเชื่อมคลองเหมือนพี่กับน้องเชื่อมใจ ถึงอยู่แสนไกลแค่ไหนเชื่อมหัวใจให้สมปอง พี่เยือนถึงถิ่น น้องเอ๋ยอย่าหมิ่น น้ำใจเพื่อนไม่จะมองขออยู่ขอตายจนวันสุดท้ายกับน้อง ให้ทุ่งรวงทองนี่เป็นเจ้าของเรือนตาย ทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงทองแม้นหากขาดพี่ขาดน้องทุ่งรวงทองก็หมดความหมาย พี่มาจากกรุงไม้มุ่งมาหาเพื่อนตายรับปากรักพี่ได้ไหม โอ้ขวัญใจทุ่งรวงทอง ทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงทองแม้นหากขาดพี่ขาดน้องทุ่งรวงทองก็หมดความหมาย พี่มาจากกรุงไม้มุ่งมาหาเพื่อนตายรับปากรักพี่ได้ไหม โอ้ขวัญใจ ทุ่งรวงทอง ขอบคุณคร บ กับบทเพลงทุ่งรวงทองนะครับ บรรยากาศตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่ทุ่งรวงทองนะครับเป็นทุ่งสีเขียวอยู่นะฮะก็บรรยากาศแบบนี้เราจะได้มาเจอกันนะครับเมื่อวันที่เราเปิดร้านนะฮะคือข้างหลังเนี่ยจะเป็นทุ่งนานะครับแล้วก็นั่งดื่มกาแฟนะฮะได้มองทุ่งนาสีเขียวๆสบายตาแน่นอนนะครับที่ร้านแอคนะฮะซึ่ง ช่วงนี้นะฮะก็เป็นช่วงหน้าฝนเนาะบรรยากาศก็เขียวชอุ่มดีลมพัดเย็นสบายตอนนี้คือลมพัดเย็นมากแต่ก็ลุ้นๆไม่อยากให้ฝนตกเพราะว่ามืดมาเต็มเลยนานๆทีจะได้มาไลฟ์ทีนะฮะอยากจะแบบให้เห็นบรรยากาศด้านหลังที่สบายๆหลังบ้านของแอคนะครับ แล้วก็ ร้านนะครับหลายๆท่านถามมาว่าจะเปิดช่วงไหนนะครับตอนนี้ก็ยังรอ <laughs> ก็ขายของเนี่ยหางบประมาณนะครับมาทำอยู่เพราะว่าใช้เงินเยอะมากตอนนี้ยังขาดอีกไม่มากแล้วนะครับเหลือไม่เยอะนะครับก็จะพยายามเปิดให้ทันเดือนพฤศจิกายนนะครับ เหลือน่าจะประมาณ แบบพวกเครื่องชงกาแฟเครื่องเสียงแล้วก็เครื่องครัว ที่นั่งที่นอนอะไรประมาณนี้นะฮะที่ที่มันยังขาดอยู่นะครับก็อาจจะต้องรอสักนิดหนึ่งนะฮะ อ้าว